ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ช่วงนี้กำลังบรรยายเรื่องของ การรักษาศีลนะโยม ในแง่มุมต่างๆจะเป็นโทษของการละเมิดศีลก็ดี อานิสงส์การรักษาศีลก็ดี ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงอาตมาก็จะรวบรวมมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังในช่วงนี้ ก็คงจะฟังติดต่อกันไปหลายวันพอสมควรนะโยมก็ ติดตามรับฟังให้จบเรื่องก็แล้วกันโดยเฉพาะ โยมผู้ใหม่ที่กำลังหมุนคลื่นวิทยุหารายการฟังธรรมะอยู่เนี่ย หรือว่าหารายการอื่นๆฟังอะนะเมื่อหมุนมาที่คลื่นนี้ เจอเสียงนี้แล้วก็ลองหยุดฟังดูก่อนก็ได้นะว่ารายการนี้ จะนำความรู้อะไรมาให้แก่เราบ้างโยม ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นชื่อว่าประเสริฐที่สุดในโลก ธรรมกถาอันไพเราะที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกยังมีอยู่สมบูรณ์แทบจะ เรียกว่าจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะโยมนะ โอกาสที่เราจะศึกษาพระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าแท้ๆจากพระไตรปิฎกนี่ หาได้ยากมาก อาตมาอยากจะนำเสนอธรรมะที่เป็นแหล่งเดิมต้นตำรับแท้ๆของธรรมะ ไม่ต้องมีการตัดต่อนะเอาแต่ละสูตรมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังเลยโยม ญาติโยมก็ฟังเรื่องของศีลต่อนะ วันนี้อาตมา เลือกเอามละสูตรโยมมละสูตรดังคุตตรนิกายติกนิบาต นะ ว่าด้วยมลทินสามประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสาม ไม่ละมลทินสามย่อมเป็นผู้อุบัติในนรก เหมือนถูกนำตัวไปเก็บไว้ฉะนั้น ธรรมสามประการคืออะไรบ้างคือ เป็นผู้ทุศีล ไม่ละมลทินคือความทุศีลด้วย เป็นผู้ริษยาไม่ละ อ่าขอไปเป็นผู้ริษยาและไม่ละมลทิน คือความริษยาด้วยเป็นผู้ตระหนี่และไม่ละมลทินคือความตระหนี่ด้วย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามนี้ไม่ละมลทินสามนี้แล ย่อมอุบัติในนรก เหมือนถูกนำตัวไปเก็บไว้ฉะนั้น เห็นไหมโยมโทษของการ ละเมิดศีลความเป็นคนทุศีลนะ เนี่ยทุศีลจะเป็นโยมทุศีลห้าเณรทุศีลสิบ พระทุศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือเรียกว่าศีลไม่มี ศีลขาด นะ วิบากกรรมของความทุศีลของคนทุศีลนี่เป็นยังไงเห็นไหม เมื่อตายแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า ไปเกิดในนรกเหมือนถูกนำตัวไปเก็บไว้ไม่มีอำนาจที่จะต่อรองเลยนะ ถูกนำตัวไปเก็บไว้นี่โยมถูกบังคับเลยนะ ถูกบังคับด้วยกฎแห่งกรรมนั่นแหละ นะความทุศีล ความริษยานะอิจฉาเขาเป็นยังไงล่ะ อิจฉาริษยาเนี่ยอย่าง ตัวอย่างเช่นความอิจฉาริษยาของ อดีตชาติของพระนางโรหินีนะพระนางโรหินีนี้เป็น พระกนิษฐา เป็นน้องนางของ อ่าพระอนุรุทธะนะ อดีตชาติของ พระนางโรหินีเนี่ย ก็เป็นมเหสีของพระเจ้าพาราณสีโยม ครั้งหนึ่งไปอิจฉาหญิงนักฟ้อนคนหนึ่งนะหญิงนักฟ้อนคนหนึ่งนั้น ฟ้อนรำถวายพระราชาอยู่นะพระราชาก็ชื่นชอบนะ พระราชทานรางวัลให้มากมาย พระมเหสีนี่ก็อิจฉามาก อิจฉาในความงามของเขานะ และเป็นไงโยม รับสั่งให้เอา หมามุ้ยโยม รับสั่งให้เอาหมามุ้ยมาโปรยลงที่ตัวของหญิงนักฟ้อนคนนั้น แล้วก็ เอาไปโปรยไว้ที่ที่นอนของหญิงนักฟ้อนนะโยม ทีนี้ นางก็ พอถูก ผงหมามุ้ยมันกัดนะนางก็เกาคันมันมันกัดมากนะ เป็นหมามุ้ยชนิดใหญ่ท่านบอกอย่างนั้นนะ และนางก็ต้องเสียชีวิตไปเพราะถูกหมามุ้ยมันกัดโยมรักษาไม่หายนะ นี่เพราะความอิจฉาโยมความริษยาของพระมเหสีเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านแสดงนะแต่นี้อาตมาเล่าโดยย่อเนี่ย นางตายจากชาตินั้นน่ะไปเสวยวิบากกรรม ของความริษยาตัวเองเนี่ยที่ไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิตด้วยนะ ไปตกนรกอยู่ เรียกว่านานพอสมควรแหละวิบากกรรม นางมาเกิดในชาตินี้มาเป็นพระน้องนาง เป็นธิดาของเจ้าสักยะ คือเป็นน้องของ พระ อนุรุทธะนั่นแหละโยม วิบากกรรมที่หลงเหลืออยู่เนี่ยมันทำให้พระนางนั้นเป็นโรคผิวหนัง ตอนที่ อายุรุ่นสาวๆนะ เป็นโรคผิวหนังเต็มตัวเลยโยมเป็นผื่นคันขึ้นมาเต็มตัวจนหาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดมาจากอะไร นางก็อายผู้คนมากนะเป็นธิดาของกษัตริย์ แต่มาเป็นโรคผิวหนังเต็มตัวนี่โยมลองคิดดูสินะหน้าตา เรียกว่าเป็น เจ้าสาวแสนสวยเป็นธิดาของกษัตริย์อยู่ๆก็เกิดโรคผิวหนังขึ้นมาเต็มตัวรักษายังไงก็ไม่หาย จะเข้าสังคมก็ไม่ได้มีแต่ความละอายโยม เนี่ยวิบากกรรมของความอิจฉาริษยานะแต่ตอนสุดท้ายนางก็หายนะ เพราะกรรมหมดโยม แต่ว่า เมื่อ พระนาง ได้เอา เครื่องประดับไปขายแล้วก็สร้าง หอฉันถวายพระสงฆ์นะ นางเช็ดถูปัดกวาดหอฉันอยู่เป็นประจำ โรคผิวหนังของนางก็ค่อยๆหาย แล้วก็ตอนสุดท้ายนางได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าเนี่ยบรรลุเป็นพระโสดาบันนะ เมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันนี่โรคของนางก็หายเกลี้ยงไปเลยนะ เนี่ย ความอิจฉาโยมความริษยาเนี่ย เป็นมลทินนะ ถ้าไม่ละเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปตกนรกด้วย แล้วก็ความตระหนี่โยม ความตระหนี่ ความตระหนี่ หวงข้าวของ ไม่อยากบริจาค ไม่อยากจะให้คนอื่นได้ใช้นะ ที่จริงเรื่องมีเยอะมากนะใน ในเปรตวัตถุก็ดี เดี๋ยวโอกาสหน้าอาตมาจะนำ เรื่องตัวอย่าง ของความตระหนี่ก็ดีความริษยาก็ดีที่ตายแล้วไปตกนรกเนี่ย ความทุศีลก็ดีเนี่ยเอามาอ่านเป็นสูตรไปเลยนะตรงนี้เนี่ยถ้าอาตมาจะเล่าไปนี้ก็อาจจะ อาตมาอยากให้ญาติโยมฟัง เป็นธรรมกถาที่เป็นสำนวนเป็นพยัญชนะมากกว่านะมากกว่าที่จะเล่าเอาเองนะ เดี๋ยวยังไงค่อยฟังต่อไปก็แล้วกัน ทีนี้มาดู แล้วก็ มีอะไรบ้างโยมเนี่ย อ๋อความทุศีลหนึ่งนะ ความริษยาหนึ่งแล้วก็ ความตระหนี่หนึ่งถ้าใคร มีเนี่ยสามอย่างนี้เรียกว่ามีมลทิน ถ้าไม่ละมลทินนี้นะ ละไม่ได้นะ ย่อมเป็นผู้อุบัติในนรกเหมือนถูกนำตัวไปเก็บไว้ฉะนั้น อันนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสาม ละมลทินสาม ย่อมอุบัติ ในสวรรค์ เหมือนเขาเชิญตัวไปประดิษฐานไว้ฉะนั้น ธรรมสามประการคืออะไรบ้างคือเป็นผู้มีศีล และ มลทินคือความทุศีลก็ละได้แล้วด้วยเห็นไหมโยม มีศีลแล้วก็ต้องละความทุศีลนะ เป็นผู้ไม่ริษยาและ ละมลทินคือความริษยา ก็ละได้แล้วด้วย เป็นผู้ไม่ตระหนี่ และ มลทินคือความตระหนี่ก็ละได้แล้วด้วย บุคคลประกอบด้วยธรรมสามนี้ ละ มลทินสามนี้แล ย่อมอุบัติในสวรรค์เหมือนเขาเชิญตัว ไป ประดิษฐานไว้ฉะนั้น ถูกเชิญตัวไปเหมือนธรรมิกาบาสกตอนใกล้ตายเลยเห็นไหมโยม ธรรมิกาบาสกตอนใกล้ตายนี่เทวดาแต่ละชั้นต่างก็มากวักมือเรียกให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นของตัวเองนะ เพราะว่าเป็นคนดีโยมเทวดานางฟ้าเขาชอบมากนะ คนดีคนมีศีลมีธรรมนี่เขาอยากให้ไปเกิดด้วย เพราะว่าไปเกิดด้วยแล้ว มันก็สบายใจใช่ไหมโยม เบาสบายใจได้อยู่ใกล้คนมีศีลคนมีธรรม อันอานิสงส์ของการ มีศีลหนึ่งแล้วก็ ไม่ริษยา ไม่ตระหนี่นะ ก็เหมือนกับถูกเชิญให้ไป อยู่ในสวรรค์ แล้วก็มีเรื่อง อของ พระนางมาริกานะโยมนะเรื่องของพระนางมาริกาที่ พระนางได้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่ง ว่าผู้หญิงที่เกิดมา ในโลกนี้เนี่ยผู้หญิงเกิดมาในโลกนี้ ทำไมผู้หญิงจึงมีรูปร่างหน้าตา ต่างกันมียศต่างกันแล้วก็มีโภคทรัพย์ต่างกัน นะผู้หญิงบางคนเกิดมา หน้าตาผิวพรรณดีบางคนก็ขี้ริ้วขี้เหร่ บางคนก็มีอำนาจมากนะเป็นหัวหน้าเขา บางคนก็เป็นทาสทาสีรับใช้เขา บางคนก็เกิดมาในตระกูลที่มีโภคทรัพย์มาก ผู้หญิงบางคนก็เกิดมายากจนข้นแค้น หาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเนี้ย พระนางก็ไปถามนะ พระองค์ก็ได้ทรงพยากรณ์ตอบพระนางมาริกา ว่า ผู้หญิง ที่เกิดมา ในปัจจุบันชาตินี้นะเกิดมา เป็นผู้ที่มีผิวพรรณทรามอยู่ผิวพรรณทรามก็คือขี้ริ้วขี้เหร่ ขี้ริ้วขี้เหร่หน้าตาไม่สะสวย รูปทรงไม่ไม่ดีเนี่ย พระองค์ทรงแสดงกรรมในอดีตของผู้หญิงประเภทนี้ว่าในอดีตชาตินั้นผู้หญิงประเภทนี้เขาเป็นคนที่มักโกรธนะ เป็นคนมักโกรธก็คือความริษยานี่แหละโยม เป็นความมักโกรธเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของริษยานะ ริษยาเป็นความโกรธอย่างหนึ่ง คือไม่พอใจไง นะจะเกิดร่วมกันโยม เขาเป็นคนมักโกรธพอเกิดมาในชาตินี้ ก็เป็นคนที่มีผิวพรรณทรามขี้ริ้วขี้เหร่รูปร่างไม่ดีหุ่นไม่ดีโยมเนี่ยวิบากกรรมของความโกรธนะ แต่แต่บุคคลที่เกิดมาแล้วมีหน้าตาผิวพรรณดี นะผิวพรรณดีสะสวยหน้าเลื่อมใสเนี่ยหุ่นดีเนี่ย ก็ตรงกันข้ามเลยผู้หญิง ผู้หญิงประเภทนี้ในอดีตชาติเขาเป็นคนที่ไม่มักโกรธ คือไม่มักโกรธ เป็นคนที่ ไม่ ครึ่งเครียดแม้เขาว่ามากก็ ไม่ผูกใจเจ็บไม่โกรธนะ อานิสงส์จึงได้มาเกิดในชาตินี้ก็เป็นคนที่มีหน้าตาดีผิวพรรณดีโยม ส่วนบุคคล ผู้หญิงบางคนที่เกิดมาแล้ว เป็นคนที่ไม่มีอำนาจนะไม่มีอำนาจก็คือว่าเป็นทาสทาสีคนรับใช้ กรรมกรแบกหามเป็นบริวารเขาไม่มีอำนาจวาสนานะโยม ผู้หญิงที่ไม่ค่อยมีอำนาจวาสนา ไม่ได้เป็นผู้นำไม่ได้เป็นใหญ่นะ พระองค์ก็ได้ทรงแสดงกรรมของผู้หญิงประเภทนี้ว่าอดีตชาตินั้น เป็นผู้ที่มัก ริษยาคนอื่นโยม มักอิจฉาริษยาคนอื่น ไม่ยินดีในคุณงามความดี ในลาภสักการะในทรัพย์สมบัติของคนอื่นนะอิจฉาตาร้อนกลัวคนอื่นเขาจะ ได้ดีกว่าตัวเองเนี่ยวิบากกรรม เวลามาเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ เป็นคนที่ไม่มีอำนาจไม่มีวาสนา ไม่ได้เป็นหัวหน้าไม่ได้เป็นใหญ่ แต่ผู้หญิงที่มีอำนาจวาสนา เป็นใหญ่กว่าเขา สั่งใครก็ได้เนี่ยก็ตรงกันข้ามเลย ในอดีตชาตินั้นเป็นผู้ที่ไม่อิจฉาริษยาใครๆโยม อนุโมทนาสาธุในคุณงามความดีในลาภสักการะ ในคำยกย่องสรรเสริญของคนอื่นเนี่ยไม่อิจฉาตาร้อนนะนะอนุโมทนา ยินดี กับความดีของคนอื่นได้ เกิดมาก็เป็นผู้หญิงที่ มีศักดามาก มีอำนาจมาก และก็ข้อที่สามที่นางถามนะว่าเกิดมาแล้วทำไมจึง มีโภคทรัพย์นะ มีโภคสมบัติมากโยม แล้วก็จนนะบางคนจนบางคนรวยว่างั้นเถอะ พุทธเจ้าก็แสดงอดีตชาติของผู้หญิง ที่เกิดมาจนข้นแค้นไม่ค่อยมีทรัพย์สมบัติเพราะ ในชาติก่อนๆโน้นเป็นคนตระหนี่เห็นไหมโยมเนี่ยตระหนี่ที่โยมฟังมาเนี่ย เป็นคนตระหนี่ ไม่ค่อยบริจาคข้าวของ หวงข้าวหวงของ ไม่ยอมให้คนอื่นเลยเนี่ย วิบากกรรมทำให้ตัวเองมาเกิดเป็นผู้หญิงก็ ยากจนโยมไม่ค่อยมีทรัพย์ แต่ผู้หญิงที่เกิดมาร่ำรวยเรียกว่าเกิดมาในกองเงินกองทองว่างั้นเถอะโยม ร่ำรวยมากมีเงินอื้อหือโยมอย่างปัจจุบันนี้นะ <laughs> คนบางคนก็มีมากจนล้นแทบจะหาที่เก็บไม่ได้นะ คนบางคนก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนมาซื้อข้าวกินเนี่ย เนี่ยความจนเนี่ยกับความรวยมันต่างกันลิบลับเลยโยม พุทธเจ้าก็แสดงอดีตชาติ ของคนที่ไม่ให้โยม ไม่ให้ทานเนี่ยจึงเกิดมายากจนส่วนคนที่ให้มากๆก็ เกิดมาร่ำรวยเนี่ยพุทธเจ้าก็แสดงอย่างนี้กับ พระนางมาริกานะ พอพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงจบพระนางมาริกาก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาติก่อนหม่อมฉันคงจะเป็นคนมักโกรธในชาตินี้หม่อมฉันจึงเป็นผู้ที่มีผิวพรรณทราม แท้จริงนางมาริกานั้นเป็นหญิงที่ หน้าตาสะสวยฉลาดเป็นลูกสาวคนขายดอกไม้ ประจำเมืองนะ ก็มีบริวารเยอะเหมือนกัน และโยมคงจะเคยได้ฟังที่อาตมาบรรยายเรื่องของ กุมมาศกุมมาศกุมมาศบิณฑชาดกโยม อานิสงส์ของการถวายขนมกุมมาศ อานิสงส์ของการถวายขนมกุมมาศ ที่นางถวายเนี่ยกับพระพุทธเจ้าแล้วได้เป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะนะ ที่จริงนางเป็นคนสะสวยนะ แต่นางก็ได้ทูลพระพุทธเจ้าว่า ชาติก่อนเนี่ยหม่อมฉันคงจะเป็นคนมักโกรธ ชาตินี้หม่อมฉันจึงเป็นผู้ที่มีผิวพรรณไม่งาม <laughs> ผิวพรรณทรามโยมผิวพรรณไม่ดีนะ คือที่จริงนางก็งามอยู่แต่ว่าความรู้สึกของผู้หญิงอ่ะอยากจะสวยกว่านี้ว่างั้นเถอะ และจริงนางก็สวยสู้คนอื่นไม่ได้นะ อย่างนางมาริกาสวยสู้นางสิริมาไม่ได้หรอก สู้นางอุบลวรรณาไม่ได้หรอกนะเทียบกันไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ แต่ก็ถือว่าก็ถือว่าสวยอยู่ หม่อมฉันชาติก่อนคงจะเป็นคนไม่ริษยาใครๆชาตินี้หม่อมฉันจึง เป็นผู้ที่มีอำนาจมากแล้วก็เป็นใหญ่กว่าหญิงเหล่านี้ หญิงเหล่านี้คือหญิงบริวาร ของนางที่พระเจ้าปเสนทิโกศลมอบให้เป็นบริวารนะ ในชาติก่อนหม่อมฉันคง เป็นผู้ที่ให้ทานไว้มาก ในชาตินี้หม่อมฉันจึงเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์มาก เพราะว่าเกิดเป็น มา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 เป็นมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็มีโภคสมบัติมากโยม พระนางก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หม่อมฉันจะไม่เป็นคนมักโกรธเห็นไหมโยม ไม่โกรธอีกแล้วโยมกลัวจากขี้เหร่นะ หม่อมฉันจะไม่ริษยาใครๆเนี่ยจะได้เกิดมาแล้วมีอำนาจมาก หม่อมฉันจะ ให้ทานเนี่ยหม่อมฉันจะให้ทาน จะไม่ตระหนี่จะให้ทานนะนะเพราะว่าจะได้เกิดมา มีโภคสมบัติมาก ดังนั้นในมลทินสามประการนี้โยมก็ เอาไปพิจารณานะ ฟังดูแล้วถ้าเห็นโทษของความทุศีล ก็ให้ เลิกทุศีลเสีย เห็นโทษของความริษยาก็ละเสียเห็นโทษของความ ตระหนี่ก็อืม ทำลายความตระหนี่ด้วยการให้นะก็ให้มีศีล ก็ก็ให้มี เมตตาไม่ริษยาแล้วก็ให้มีจาคะ คือการบริจาคอย่าตระหนี่โยม เอานะโยมสูตรนี้ก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้ โยมฟังอีกสูตรหนึ่งก็แล้วกันนะ สูตรนี้ก็คล้ายๆกันโยมแต่อยู่ใน อังคุตตรนิกายจตุกนิบาตนะธรรมะหมวดสี่อยู่ในปานาติ ปาตะสูตรว่าด้วยธรรมให้เกิดในนรก ทำให้เกิดในนรก สวรรค์นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมอุบัติในนรก เหมือนถูกนำตัวไปโยนทิ้งฉะนั้น ธรรมสี่ประการคืออะไร คือบุคคลเป็นผู้ทำปาณาติบาตโดยปกติเนี่ยก็คือละเมิดศีลนั่นเองโยม ทำอทินนาทานโดยปกติคือลักของเขานะ ทำกาเมสมิจฉาจารโดยปกติพูดมุสาวาทโดยปกติ บุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แลย่อมอุบัติในนรก เหมือนถูกนำตัวไปโยนทิ้งฉะนั้นเนี่ยโทษของการละเมิดศีลในห้าข้อนั่นเองโยม ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตชอบลักของเขาชอบผิดลูกเมียเขา แล้วก็ชอบพูดปดเนี่ย โยมทุกวันนี้คนบางคนที่ มีทั้งนั้นนะโยมนะมากมายด้วยซ้ำไปโยม คนในโลกมนุษย์เนี่ย ที่ชอบฆ่าสัตว์อยู่เนี่ยชอบโกงเขาลักของ อย่างลักรถลักอะไรทุกวันนี้นะ ทำประพฤติผิดในกาม ลูกเขาเมียเขาเนี่ยไม่สนใจเลยขอให้มีโอกาสเนี่ย เรียกว่าสามีเผลอไม่ได้นะ <laughs> สามีก็เผลอไม่ได้หรือว่าแม่ก็เผลอไม่ได้โยมพวกเนี้ย เหมือนกับ ถูกโยนลงในนรกเลยว่างั้นเถอะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมอุบัติในสวรรค์เหมือนเขาเชิญตัวไปประดิษฐานไว้ฉะนั้นธรรมสี่ประการคืออะไรคือบุคคลเป็นผู้เว้นจากปาณาติบาตก็คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะเป็นผู้เว้นจากอทินนาทานไม่เอาของใครๆที่เขาไม่ได้ให้โยม เป็นผู้เว้นจากกาเมสมิจฉาจารเป็นผู้เว้นจากมุสาวาทบุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมอุบัติในสวรรค์ เหมือนเขาเชิญตัวไปประดิษฐานไว้ฉะนั้น จบโยมปานาติ ปาตะสูตรที่หนึ่งนะข้อความก็ ย่อๆง่ายๆนะ อีกสูตรหนึ่งโยมนะเวลามีเหลืออยู่ก็ ฟังเป็นปกิณกะนะ สูตรนี้อยู่ใน อังคุตตรนิกายทุกกนิบาต ธรรมะหมวดสองโยม ว่าด้วย ฐานะสองที่ต้อนรับคนทุศีลและมีศีลนะใครทุศีลก็เตรียมตัวไว้เลยนะ สถานที่ที่ต้อนรับคนทุศีลคืออะไรโยมนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฐานะที่ต้อนรับคนทุศีลมีสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจะเป็นโยมทุศีลก็ดี เณรทุศีลก็ดีพระทุศีลก็ดีเนี่ย สถานที่ไปเกิดหลังจากตายแล้ว คือไปเกิด เป็นกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือว่า ไปเกิดในนรกนะโยม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฐานะที่ต้อนรับ คนมีศีลสองอย่างคือมนุษย์หรือเทวดา พวกเรามาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ หรือเทวดาที่เขากำลังเกิดอยู่นี่ ในปัจจุบันนี้นะ เป็นอานิสงส์ของการรักษาศีลไว้ทั้งนั้นนะโยมนะอย่างพวกเราได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะศีลนะ ถ้าศีลไม่ดีในชาตินี้นะชาติหน้าเนี่ยไม่รู้จะไป นรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเนี่ยโยมมันน่ากลัวนะโยมนะ โยมฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยโยมเชื่อหรือเปล่าว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระสัพพัญญูทรงรู้จริงโยมนะ ตกลงว่าที่ต้อนรับของคนทุศีลและคนมีศีลก็ต่างกันนะโยมฟังก็เข้าใจแล้ว เวลาวันนี้ก็หมดลงอีกแล้วโยมนะอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร